กระโดดเชือกผิดฟอร์มทำให้บาดเจ็บ จริงไหม มีจริงไหมนะครับ ก็ตอบว่าตอบได้เลยครับว่ามีครับ การที่โค้ชหรือครูสอนให้ ให้ ดึงศอกหนีบไหล่แนบให้ มือชิดมือแนบชิดติดลำตัว เอาไว้เยอะๆ แขนอย่ากางนั้น เป็นฟอร์มที่ถูกต้องแล้วครับ ให้สะบัดเฉพาะข้อมือ ให้ใช้แรงข้อมือสะบัด เพราะถ้าเรา ไม่สะบัดข้อมือ เชือกมันจะสะบัดข้อมือเรา จะทำให้เราปวดข้อมือ พอเราปวดแค่ข้อมือปุ๊บ จะทำให้ผังผืดมารัดข้อมือเพื่อแก้อาการปวด พอผังผืดมันจะรัดเส้นประสาทไปด้วยทำให้นิ้วชา ทีเนี้ย จะบาดเจ็บยาวเลย จากใจคนที่บาดเจ็บยาวอยู่ ขอฝากเตือนให้โดด ให้ฟอร์มสวยๆดีๆก่อน ก่อนที่จะไป เล่นท่าอย่างอื่นครับ